ใครชอบไม้ดอกสีสวยหลากสีบ้างยกมือขึ้นค่ะ วันนี้sarathaiเสนอตอนบานชื่นค่ะ หรือว่า zinnia ค่ะ sarathaiนำมาฝาก 3 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีส้ม สีขาวแล้วก็สีเหลืองค่ะ ช่างเป็นดอกไม้สีสด มองเห็นมาแต่ไกลจริงๆค่ะ บานชื่น โดยปกติแล้วมักจะมีขนสักๆนะคะ ใบเดี่ยวออกตรงข้าม แต่ละคู่ตั้งฉากกัน รูปไข่หรือว่ารีค่ะ ปลายมนหรือค่อนข้างแหลม ออกเป็นช่อที่ปลายยอด ริ้วประดับมีหลายวงค่ะ ท่านผู้ชมคะ นอกจากสีส้ม สีขาว สีเหลืองอย่างที่เห็นแล้วนะคะ ยังมีดอกสีแดง สีชมพู สีม่วง และก็สีอื่นๆอีกนะคะ ดอกบานชื่น เป็นต้นไม้ที่ชอบอยู่กลางแจ้งค่ะ ดังนั้นการดูแลจึงง่ายค่ะ เพราะว่าต้นบานชื่นสามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่โล่งแจ้งค่ะ เป็นพืชที่ชอบแสงแดดนะคะ และสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีค่ะ เขามีความอดทน แต่โดยปกติแล้วถ้าเราใช้ดินร่วนปนทรายปลูก ดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูง มีความชื้นเหมาะสมจะดีมากๆนะคะ ข้อควรระวังคือบานชื่นเขาไม่ชอบสภาพดินที่แฉะแล้วก็มีน้ำขังนะคะ การขยายพันธุ์บานชื่นเราสามารถทำได้ 2 วิธีด้วยกันค่ะ คือ 1. การเพาะปลูกด้วยเมล็ดนะคะ 2. วิธีการปักชำก็ทำได้เช่นกันค่ะ ประโยชน์ของบานชื่น sarathaiมั่นใจว่ามีหลายท่านที่เคยเห็นดอกบานชื่นกันมาแล้วนะคะ ตั้งแต่โบราณก็ว่าได้ แต่ที่เห็นเป็นดอกไม้สวยๆเนี่ยนะคะ ทราบไหมคะว่าเขามีประโยชน์มากกว่าความสวยอีกนะคะ เพราะว่าบานชื่นใช้ประโยชน์ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ใช้สำหรับปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับหน้าบ้าน ปลูกจัดสวนแล้วก็ปลูกเป็นไม้กระถาง 2. ใช้ปลูกเป็นไม้มงคลได้ด้วยนะคะ เพราะมีความเชื่อกันว่าจะนำพาความร่มเย็นเป็นสุขมาให้แก่ครอบครัว เนื่องจากคำว่าบานชื่น เป็นคำมงคลที่แสดงถึงความเบิกบานและมีความสุขค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 3 ของดอกบานชื่นนะคะ คือเมื่อนำดอกเข้ามาตากให้แห้ง แล้วนำมาบดเป็นผง จะใช้สำหรับชงเป็นชาดื่มได้ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ดอกของบานชื่นนะคะ สามารถนำมาสกัดสี แล้วนำมาใช้สำหรับย้อมผ้าได้ค่ะ ข้อที่ 5 ดอกของบานชื่นนำมาบดเป็นผงค่ะ แล้วนำไปทำเป็นสีผสมอาหารได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 6 ดอกของบานชื่นนำมาบดแล้วนำไปละลายน้ำนะคะ เราจะได้สีจากธรรมชาติ แล้วนำมาใช้เป็นสีระบายภาพได้ค่ะ และเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดโรคและเชื้อรา ควรจะรดน้ำตรงวัสดุปลูก ไม่ควรรดน้ำให้โดนดอกและใบโดยตรงนะคะ หากเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ควรจะทำให้ดอกและใบแห้ง อย่างเช่นนำไปวางในที่ที่อากาศถ่ายเทดีเป็นต้นค่ะ เคล็ดลับในการที่จะทำให้ดอกบานชื่นเขามีดอกต่อเนื่อง คือ 1. ควรจะตัดดอกที่เสียออก 2. ควรจะมีการควบคุมความชื้นให้สม่ำเสมอ ข้อที่ 3 ควรจะเสริมธาตุอาหารนะคะ อย่างเช่น แคลเซียม ไบรอน แมกนีเซียม สังกะสี และสารธาตุอื่นๆที่จำเป็นค่ะ ข้อที่ 4 การกลบโคนต้นหลังย้ายปลูก และเด็ดยอดและตัดแต่งกิ่ง ก่อนจะออกดอกเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะเป็นการช่วยให้มีการแตกรากมากขึ้น นั่นหมายความว่าช่วยในการหาอาหารได้มากขึ้น จึงส่งผลทำให้การเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะคะ ข้อที่ 5 ควรจะบำรุงด้วยปุ๋ยเม็ดสูตร 15 15 15 ค่ะ หรือหากไม่สะดวกนะคะ ก็อาจจะใช้ปุ๋ยละลายช้าสูตร 14 14 14 Nature Code ก็ได้ค่ะ แต่อาจจะไม่สมบูรณ์เท่ากับการให้ปุ๋ยตามระยะด้วยสูตรแรกนะคะ หากเกิดโรคระบาด หรือว่ามีมดก็ควรจะกำจัดนะคะ โดยการใช้สารสกัดจากสะเดาหรือว่ายาสูบพ่นฉีดก็ได้ค่ะ หากระบาดรุนแรงอาจใช้สารเคมีฉีดพ่นตามอัตราที่ฉลากระบุไว้นะคะ สารเคมีบางตัวไม่ควรฉีดตอนอากาศร้อนจัด เพราะจะทำให้ใบไหม้ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและโปรดกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe sarathai ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ